สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พบกับช่องยายมะนาวอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมา รู้ เรื่องการปลูกชวนชมอีกเช่นเคยนะคะ เพื่อนๆหลายคนที่ชอบปลูกต้นไม้ เพื่อนๆหลายท่านที่ชอบ ปลูกชวนชมแล้วก็จะ ชวนชมทำให้ชวนชมของเราไม่สวย อันดับแรกเลยนะคะ เป็นเพราะอะไรวันนี้ยายมะนาว จะนำเกร็ดความรู้มาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยค่ะ อันดับแรกอันดับต้นๆเลยขึ้นอยู่กับกระถางวัสดุที่เราใส่ ปลูกต้นชวนชมนะคะว่าเป็นเพราะอะไรชวนชมถึงไม่แตกใบ ทำไมถึงไม่แตกดอกแตกกอให้เราได้ชื่นชมนะคะ จะมีข้อเปรียบเทียบให้เลยค่ะ มาดูเลยค่ะ นี่เป็นกระถางนะคะ ขยับมาเลยค่ะ นี่เป็นกระถางนะคะ นี่เป็นกระถาง อันนี้จะเป็นทรง สุ่มลงไปนะคะ ก้นแหลมๆลงไปอย่างนี้นะคะ ดูต้นชวนชม ไม่สวยเลยค่ะ นี่คืออันดับต้นๆเลยนะคะ ที่ทำไมเป็นเพราะอะไรชวนชมที่เราปลูกไว้ทำไมไม่สวยนะคะยายมะนาวลองผิดลองถูกมาหลายขั้นตอนแล้วค่ะ มาดูตัวที่สวยๆนี่ค่ะ กระถางนะคะนี่ค่ะ กระถางทรงตรงลงมานะคะ ระบายน้ำได้ดี ระบายน้ำได้ดี ก้นเป็นรูๆนะคะ เพราะว่าชวนชมจะหายใจทางรากนะคะ รากชวนชมถ้ามีน้ำอมน้ำชวนชมจะไม่สวยและไม่แตกกองาม เป็นอันดับที่ว่าให้เพื่อนๆได้ดูเลยค่ะว่านี่คือกระถางที่ยายมะนาวให้เพื่อนๆดูนะคะ ดูดอกตรึมใบสวยงามมันวาวเลยนะคะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆ มันสวยและดอกตรึมนะคะ ผิดแตกต่างกับกระถางใบนี้ไหมคะเพื่อนๆ ผิดแตกต่างกับกระถางใบนี้มากๆเลยค่ะ กระถางใบนี้จะเป็นทรงก้นแหลมนะคะ จะเป็นทรงก้นแหลม แต่กระถางใบนี้จะเป็นทรงก้นตรงลงไป ทำให้ รากของชวนชมเดินได้ดีเดินได้สะดวกก็เลยทำให้ชวนชมของเรา ออกดอกนี่ค่ะ ดอกสวยดอกดกนะคะ ดอกสวยดอกดก นี่คือวันนี้ยายมะนาวจะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนกระถางอีกเหมือนเคยค่ะ เตรียมกระถางมาแล้วค่ะ ปลูกด้วยใบก้ามปูอีกเช่นเคยค่ะ เรามาดูว่านี่ค่ะ ขนาดกระถางนี้นะคะ เพื่อนๆนี่กระถางเป็นทรงตรงลงมาอย่างนี้ ดอกของชวนชมยังออกตรึมอย่างนี้เลยค่ะ กระถางแบบนี้แต่ทำไม ชวนชมออกดอกตรึม เพราะว่าชวนชม ได้ระบาย หายใจทางรากนะคะ ทางรากรู้สึกว่ารากของน้องชวนชมนี่ค่ะ ขยับเข้ามาดูเลยค่ะ นี่ค่ะ ความแตกต่างนะคะ ความแตกต่างนี่รากของเขาจะออกมาอย่างนี้ แล้วเขาจะระบายและดูดซึม อาหารต่างๆได้นะคะ แล้วก็ กระถางจะแห้งนะคะ ก็เลยทำให้ชวนชมเนี่ยออกดอกและใบเนี่ยสวยขยับเข้ามาดูได้ค่ะ สวยนะคะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ดอกสวยมากนะคะ อันนี้บานเย็นค่ะ บานเย็นซ้อนนะคะ บานเย็นซ้อนนะคะ ไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อน้องอะไรเข้ามาดูค่ะ เข้ามาดูนี่ค่ะ สวยไหมคะ ดกมากๆเลยค่ะ นี่ดกมากๆเลยนะคะ นี่ดอกดกมากๆเลย ดอกดกแบบนี้ค่ะ มาดูนะคะว่านี่ค่ะ กระถางของชวนชมนะคะ ความแตกต่างของกระถางชวนชม นี่ค่ะ ดูกระถางนี้นะคะ ดูกระถางนี้ แล้วจะให้เพื่อนๆมาเปรียบเทียบนะคะ เปรียบเทียบว่าเป็นเพราะอะไรทำไมชวนชมถึงไม่งามนะคะ กระถางนี่ค่ะ จะผิดที่ก้นกระถางนะคะ ดูก้นกระถางตัวนี้จะเป็นก้นแหลมๆลงไปนะคะ แต่นี่จะเป็นทรงตรงนะคะทำให้ชวนชม งามมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ ดอกและใบจะแตกต่างกันมาก นี่สองต้นนี้เป็นกระถางทรงเดียวกันดูสิคะ ขนาดต้นลำต้นเขาเล็กๆนะคะ ดอกก็ยังดก ดอกก็ยังตึม เป็นเพราะว่ารากของเขาเดินได้ดีเดินได้สะดวก ไม่อุ้มน้ำนะคะทุกคน วันนี้ยายมะนาวก็เลยจะพาเพื่อนๆมา เปลี่ยนกระถางให้ชวนชมอีกเช่นเคยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ ชวนชม ถ้าชวนชมเหมือนกับ มนุษย์เรานะคะ ถ้าได้อยู่บ้านสวยๆ อากาศดีๆ เขาก็จะแตกรากเดินราก ออกดอกออกใบให้เราได้ตรึมอย่างนี้เลยค่ะ ดอกสวย ดอกตรึมอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ นี่ยายมะนาวทำลองดูแล้วนะคะ ลองผิดลองถูกมาหลายครั้งแล้วค่ะ ยายมะนาวก็เลยจะพาเพื่อนๆ มานำเกร็ดความรู้เล็กน้อยวันนี้ ฝากเพื่อนๆให้เพื่อนๆ ลองเอาไปปลูกลองดูนะคะ ดูชวนชมของยายมะนาวสิคะ สวยงามไหมคะเพื่อนๆ ดอกดกมากๆ นี่เป็นดอกจริงๆนะคะ ดอกชวนชม ซ้อนนะคะ กลีบบานเย็น ขอบบานเย็นนะคะ ชั้นในจะเป็นสีเหลืองนวลนะคะ สวยงามไหมคะเพื่อนๆ สวยงามไหมคะ ยังไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อน้องยังไง ฝากเพื่อนๆที่เข้ามา ฝากตั้งชื่อน้องหน่อยค่ะ ยายมะนาวก็ลืมว่าน้องชื่อยังไงนะคะ ฝากตั้งชื่อของน้องด้วยค่ะ ไปค่ะ เราไปดูวิธีที่เราจะทำให้ชวนชมของเราออกดอกตรึม ออกดอกดก เหมือนกระถางใบนี้ค่ะ เราไปดูกันเลยว่าวิธีปลูกทำยังไงกันบ้างค่ะ มาค่ะ เรามาลื้อกระถางเลยนะคะ เราเก็บเศษนี่ค่ะฐานยายมะนาวจะใส่ฐานไปด้วยนะคะ เวลาปลูกชวนชมนะคะ เราก็ใช้ ดินตรงที่ เดิมด้วยดินเก่าด้วยดินใหม่ด้วยนะคะ ดินใบก้ามปูนะคะ เพื่อนๆให้ใช้ดินใบก้ามปูอย่างเดียวนะคะ เราเทดินลงไปเลยค่ะ เทดินลงไปเลยค่ะนะคะ เพื่อนๆเราเทดินลงไปเลยเศษดินลงไปเลยนะคะ สังเกตดูได้ว่าดินยายมะนาวนี่ค่ะ จะเป็นดินใบก้ามปูล้วนๆค่ะ เรามาดึงโขดของชวนชมขึ้นเลยนะคะ ดึงง่ายๆค่ะ เห็นไหมคะ รากของเขาจะคดงอนี่ค่ะ จะไปไม่ได้จะเดินไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าก้นของกระถางเป็นก้นแหลมๆลงไปแล้วกระถางจะเดินไม่ได้รากจะเดินไม่ได้รากดูได้ชัดเจนเลยค่ะ ว่ารากขดงอนะคะรากของเขาจะขดงออยู่อย่างนี้นะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ เราเอาออกเลยนะคะ เราแคะดินออกนะคะ ชวนชมเขาจะได้หายใจได้สะดวกแล้วก็เขาจะได้ สวยๆนะคะ เพื่อนๆเขาจะได้สวยๆเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็ตัดสามารถตัดแต่งกิ่งออกเลยนะคะ เราตัดแต่งรากก่อนนะคะ อันดับแรกนะคะ ตัดรากนะคะ ตัดรากทิ้งเลยนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องเสียดายรากฝอยๆนะคะ อยู่ข้างบนเพราะว่าเราต้องการอยากจะให้โขดของชวนชมของเรา สวยงามนะคะ ตัดออกเลยนะคะ ทุกคนเพื่อนๆ ตัดระวังระวังนิดนึงนะคะ อย่าให้เป็นแผลลึกนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ เราตัดออกเลยนะคะ เพื่อนๆ ตัดออกเลยค่ะ เราจะได้โขดชวนชมที่สวยๆนะคะ ตัดทิ้งเลยค่ะ รากไหนที่ เราไม่ต้องการนะคะ เราก็ตัดทิ้งไปเลยค่ะ ตัดทิ้งไปเลยนะคะ ตัดทิ้งไปเลย นี่ค่ะเห็นไหมคะ รากก็จะโค้งงออยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆ เขาจะเดินไม่หายใจไม่สะดวกนะคะ ทุกคน เราไปปลูกง่ายๆเลยค่ะ วิธีง่าย ๆนะคะ เราตัดออกให้เกลี้ยงเลยนะคะ เราก็จะได้โขดขึ้นมาสูงขึ้นมาอีกนะคะ เพื่อนๆ เนาะเราก็จะได้โขดสูงขึ้นมานะคะ เราตัดออกให้เกลี้ยงแล้วนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ ตัดออกให้เกลี้ยงแล้ว เราก็นำมาวางเลยค่ะ กระถางที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ วางแล้วเราก็จะได้โขดชวนชมที่สูงขึ้นมาอีกนะคะ นี่ค่ะ สังเกตดูได้นะคะ เราก็เอาดินเก่าที่อยู่ข้างหน้าของเขานี่กลบลงไปนะคะ ดินตรงนี้กลบได้ค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้เราก็ นี่ค่ะ เราก็นำใบก้ามปูที่เราหมัก เราจะมีใบก้ามปูนะคะ เราจะมีใบก้ามปูที่เราเก็บมาหมักไว้นะคะ เอากลบ นะคะ กลบแบบนี้เลยนะคะ กลบแบบนี้เลยเราก็จะได้ชวนชมที่ออกมาอย่างนี้สวยๆอันไหนกิ่งไหนที่เราไม่ชอบนะคะ กิ่งไหนที่เราไม่ชอบ เราตัดเลยค่ะเพื่อนๆสังเกตดูค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ เราก็ตัดออกเลยค่ะ เพราะว่าตัดทิ้งเลยค่ะ นี่นะคะ ตัดทิ้งไปเลย ตัดทิ้งไปเลย และชวนชมของเราก็จะได้แตกยอดขึ้นมาตรงนี้นะคะ แตกยอดขึ้นมาตรงนี้ ตรงไหนที่ไม่สวยเราก็ตัดแต่งให้เขาได้ นี่คือเสร็จแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ชวนชมของเราจะได้ดอกสวยๆนะคะ จะได้ออกดอกตรึม ให้เปลี่ยนกระถางนะคะ เปลี่ยนกระถางสังเกตดูกระถางสังเกตง่ายๆนะคะ เพื่อนๆ วิธีง่ายๆ ไม่ยากเลยสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายมะนาวทำคลิปแบบนี้ออกมาอีกค่ะ ขอบคุณมากๆ คลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย